สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนสำหรับเกมออเดิร์ฟคลิปนี้นะครับ เราจะมานำเสนอโปรแกรมเล่นเกม Android ในคอมกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเรียกมันว่า Nox แล้วกันนะครับผม NOX นะครับก็ถือเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่สามารถเล่นเกม Android ในคอมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็มาดาวน์โหลดกันได้นะครับวันนี้นะครับ Big Nox นี่นะครับผม ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี 2 ตัวนี้มานะครับ สิ่งที่ทำให้โปรแกรมนี้แตกต่างจากโปรแกรมตัวอื่นนะครับผม คือมันจะมีฟังก์ชันของ Multi Drive นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปิดหลาย ๆ หน้าจอได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าโปรแกรมเดียวเราสามารถที่จะเล่นเกมได้หลาย ๆ เกมพร้อม ๆ กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Multiple Player นะครับ เราสามารถ add เจ้าตัว Emulator เนี่ยครับเข้าไปได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับ เท่าที่คอมพิวเตอร์เราจะสามารถรองรับได้นะฮะ ในคลิปนี้ผมเปิดเอาไว้นะครับ 2 ตัวนะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ผมนี่ค่อนข้างคุณภาพต่ำนะฮะ เราก็เปิดแต่น้อยแต่พองามนะครับ เพราะว่าต้องรันโปรแกรมอัดคลิปอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเคเรามาดูหน้าตามันดีกว่านะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปที่ Setting กันเลยดีกว่านะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือไปที่ Date and Time ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากเป็นโปรแกรมของจีนเป็นคนผลิตนะครับ เวลาของมันก็จะเร็วกว่าของไทยนะครับ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ เราก็ต้องเอาตัว auto นะครับ ออกให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราติ๊ก auto ไว้เนี่ยฮะ เวลารันโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยฮะ มันก็จะเป็นเวลาของจีนตลอดนะครับ เราก็เอามันออกซะ แล้วก็มาเซตวันเวลาใหม่นะครับผม อันนี้เราก็เซตวันเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเซตภาษานะครับสำหรับภาษานี่ ถ้าเราไม่ลงแอปคีย์บอร์ดนะครับ เราก็จะสามารถพิมพ์จากคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ แต่ว่าจะสามารถพิมพ์ได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรลงแอปคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อที่จะให้พิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ ในที่นี้ผมลงของนี่นะครับ Art Thai นะครับผม ก็เซตให้มันเป็น default ซะ ส่วนตัว ภาษานี่นะครับเรา ต้องมาเซตใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าเวลาเรารันโปรแกรมนะครับ มันจะ ให้เราพิมพ์ได้แต่คีย์บอร์ดของคอมเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเซตมันเป็น off นะครับ อันนี้เราจะสามารถพิมพ์ได้ทั้งแป้นพิมพ์ของแอปพลิเคชัน แล้วก็แป้นพิมพ์ของคอมพิวเตอร์นะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นพวกคีย์ลัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสั่นนะครับ อ๋อ นี่ก็จะเซตคีย์บอร์ดนะฮะ ว่าจะให้ปุ่มไหน ทำอะไร ก็ ประมาณเกมแอคชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถ เซตคีย์บอร์ดในเกมได้นะครับ สามารถบังคับได้จากคีย์บอร์ดเรานั่นเองนะครับ ส่วนรูปกรรไกรนี่ก็คือ capture ภาพนะครับ set location นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแชร์ไฟล์นะครับกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็มีทั้ง Import แล้วก็ Export นะครับนำเข้าส่งออกนะฮะ Full Screen นะครับ ก็ Volume นะครับ ปิด สำหรับใครที่จะลงโปรแกรมโดยที่ มีไฟล์ APK นะครับ ก็ ลงได้เลยนะครับ มีปุ่มให้เราลงนะครับ กดปุ๊บก็จะให้เลือกไฟล์ APK ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ install ผ่านตรงนี้นะครับผม เพราะว่าถ้าเราลาก ไฟล์ APK เข้าไปในโปรแกรมนะครับ มันก็จะ มาอยู่ใน ส่วนของ import file นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ import file นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์ที่มันแชร์ไว้กับเครื่องนะฮะ นอกนั้นก็ปุ่มทั่วไปที่เหมือนกับตัวมือถือเรานะครับผม โอเคนะครับ เรามา ลองเล่นเกมกันดูดีกว่านะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับผม เราสามารถ เล่นหลายๆเกมพร้อมๆกันได้นะครับ หรือว่าเราจะเล่นเกมเดียวกันหลายๆ ID พร้อมๆกันก็ยังได้นะครับผม ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับที่แนะนำให้คอเกมเมอร์ได้ทดลองกันนะครับ Nox นะครับผมหาโหลดกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เว็บมันใส่ไว้ในช่องคำอธิบายแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้คอเกมเมอร์ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมาพบกับเกมอะไรโปรแกรมอะไรโปรดติดตามชมกันต่อไปแล้วกันนะครับ